pate pate pahaya sapa sampati siti ya sapa tuha winasa ya wipati pati pahaya sapa sampati siti ya sapa haya winasa ya wipati pati pahaya sapa sampati siti ya sapa roha winasa ya rito dina metang sameta pathang ta kavikita citta paritam ananto sakhe kameta rupekhirisikadattechanarikee vimane niperathe cakame taruvana kahaneekhi hawadomekhede อมมะจยันตเทวาชาลาธารวิสมียาคาคันทาภนาคาทิธันดาสันติเกยมุนิวลาวจันนังสัตถวมสุนันโตธรรมะสวรรคกาโลอายัมพัทันตาธรรมะสวรรคกาโลอายัมพัทันตาธรรมะสวรรคกาโล

พุทธังสารนังกาจามิติยัมปธมังรนังกาจามิติยัมปสังฆังสารนังกาจามิตาติยัมปพุทธงสารนังกาจามิตาตยัมปังสารนังกาจามิตาติยัมปสังฆังสารนังกาจามิอติปิสภังเกวารังสัมมาสัมพุทธวิชชาจาณะสัมปันโนร i don't

Field nokawa do saw wa ka sangko yait tanjatare purre sayyuukane ada mulai sammukalai samakawat do sawga sangkoa nayopa nayyodakidaki โมหิต๊ะโคราสัสนะมารังกานาทิตรมวิธินาจิตตวามุนิโตดัตเจจสัาพานุตเตชายะมังกลานิมาราติเรตัมมาปิโยเิตัมสัพภะติโกรัมปันนาละวะตัมมะกัมมาณายะตังกันติสุตังกะวิธินาจิตตวามุนิโตดัตเจจสัาพานุตเตชายะมังกลานินานาคิริขายะวะรานิยตาปุตตนาวะกิ ดักรสันิวาสุทารุณัาคิตตมุตเสกาวิทินาคิตตวามนิโตตัเชะสาวาโตเตชะยะมังคารนิโอคิตาคคคมาติอาสุทารุณานาาวันติโยชนปะังโกลิมาลวันติปิสังคตัมมนชิตาวามนิโตตัเชะสาวาโตเตชยะมังสานิทวนตาตังพุทธารายวะมี punyawiu gor Wauh deca yang maggala ni saja miayam pati sajakawa gitu wabil lopita menang hatiadauangnya bagiji โนตันเตชศสันพะวันโตุเทศยามังคลานีต้าสีพุทธเทศยามังคลาตากะตายุวัจโนตินาทินเนสาระติมาตันติตวนาณิกาวิวิตานิจุปะชาวานิภูกาสุขาธิกามายานารส apan โย กัลลุนิโกนะโตหิตายาสัพปะนินะโมเรตัปปะรมีสัมมาปโตสัมโมตมุตตมังคตินาสัจวัชินาหุตุเตสยะมังคะลาชเยันโตวิธิยามุเลสักายานาังทิวพพโนเอวะตวาวิเยโยหิเชยสุชยมังคะเลอาปะระชิตาปะลังเกสิเศปนาวิภคเนอยทิเสเกสัพพุตตานาคัปะโตภะโมตติสุนังขตังตุมาสลา Nah, jangan pada nampak tidak, nanti saya banyak hujan, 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 hujan,

तम्बिपुतेरतनं पनिताहेतेन सचिनसुवातिहं दुख्यं विराकारमतं पनितायताशकाशकायमुनिसमाहितो नतिनं मेनसमादिकिंचि तम्बितम्बिरतनं पनिताहेतेन सचिनसुवातिहं दुख्यं पुरसेनोपरिवन्न यीशुचिसमादिमानं दरिगयमहुसमादिनतिनं समोनविचके तम्बितम्बिरतनं पनिताहेतेन सचि Su vande hondo kala ta sata pasa ta chata tane yu kane hondi tirakina yasukata sa vakae sotinani maha palane tam bi sankerata nam pani tangetena sati na su vande hondo bayota mada sanda la hina tami no kota masa sanda hitte patipata mata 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 nipoti mata tam

Baya sokapata chani sokamudusa sivibali noeda wacaja hehe sampatam punya sampatasa sivatwa dukmadusa pa sampatisitiyana Namo Buddhoso Kassadhamma Tisana Sukasangkhasa Samkisa Makana Dukoso Katiyo Seto Chanda Samihi Gotlapati Jayino Na Sampanoso Seto Dewamanuseti Watapati Atijorati นังวิสาสะปะระมายาตินิพพนังระมงสขังสาธุสาธุสาธุกวดน้ำสักหน่อยเ้อะก่นอนฮับอยู่เมื่อไหร่วดน้ำแผ่มเมตตา รวมนี้หมดแล้วไมต่ออ่าเมตาอ่ารวมนี้หมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมแยกอ่านับใคนเมตตาเออพ่อจากวันลงดินเลยสิไม่ไปตรวจไม่ไปตรวจพ่อจางครับปอนกันเนาะรับปอนอภรกกันตรวจน้ำด้วยนะเดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจยาดน้ำในตาบองยายเนาะเดี๋ยวจ้นตัวจีเจ้าดินเจ้าแมตที้่อท่เ ยะตาวาริวังปุราปาลีุเลนติสักกลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานงอุปการปฏิอิจิตังปฏิตังตุมหังจิปามิวะสัมมิจันโตสัมเบปุเรนโตสังคมมา เ <icana> <naj bum S 1> จงโตปนารโสยะธามณิโจติราโสยะธาทติโอปะจันุสัปะโรภวินาสตุมาเตปวันกัตตาลโยสุกีติขัยุกโก capkohon dosa pada tuhkalur HPya sukasa ducu padawah adeka antara diwisa dosa de jasa Jaya Sir danlama soci pakai yang suka mallang Sirih Ayu Jawano cappo kang word สัตวาสัจอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวัตุสามังกะลังนาคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนสัตตาโสธิภวันตุเตภวันตุสามังกะลังนาคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนสัตตาโส สูาพังมังคะลานาคันตูซาปเทวตาซาปสังฆานุอาเรนัสธาโสทิภาวันตุเตนะทาต่อไปเรียนเจอทุกท่านแผ่เมตตาร่วมกันเด้อ कानि बहना बयो न के बहना बयो タイタイタイタタウトサプラサタナンソピタタナバレハランドマンタピタソキダウトカバモチャドサペラチカソキダウトカバモチャドサペアチカソキダウトカバモチャドサペアチカソキダウン

เดีใครใมาช่วยซื้อขนาดนั่นนะนาขนาอาจารย์เอาไว้นี่แป้งเจอมาเจอมุกข้องอะไก็ได้ครับแป้งเลแป้งมีไหมได้ทำไหมเตรียมบ่เตรียมไหมเตรียมไหมได้เตรียม